สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์ช่องพี่ X Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ มื้อนี้พามา มื้อนี้สิให้เบิ่ง อ่าเป็นเหลี่ยมพ่อค้าครับอ่า งัวมือสอง ในตลาดครับอ่าว่า ซื้อไปนี่ เดินย่างไปไสไกลปานใดอ่าจั่งสิปลอดภัยครับ แล้วก็ ตั้งราคาส่ำใดอ่าเวลาซื้อไปแล้วก็สิตั้งบวกขึ้นไปอีกส่ำใดครับ โอเคตามผมมาเด้อ ถ้าเบิ่ง บรรยากาศการต่อรอง ตามพ่อใหญ่ สองคนครับ พาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาตลาดสังเกต งัว พาเบิ่งราคางัวมือสอง
สองพันนะพัน
สังเกตกกหลักครับกกหลัก งัวมือสองนี่สังเกตกกหลักในมือ สังเกตกกหลักในมือพ่อใหญ่เด้อ แต่เห็นแบบนี้คืองัวมือสองครับ มือสองมือสาม อืม
ลูกมันมันให้แปดหามันขายบ่ได้เออ มันจะเอามือ
กกหลักในมือ
เก้าพันนั่นนะไป ร้อยกิโลตัวนั้น ตัวนั้นตัวไหน แม่มันเจ้าหกพันบ่ ตัวไหนทั้งแม่ทั้งลูก แม่ทั้งลูกสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เบิ่งผมสีผ้านำพ่อใหญ่ หน้าหน้าขอหน้าห้องเท่าไหร่ครับ ขอถามเนี่ยหมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพันบาท บรรยากาศการต่อรองขออนุญาตถ่ายเด้อพ่อใหญ่ให้เท่าไหร่พ่อใหญ่ให้หน้าเพิ่นเท่าไหร่
ให้ห้าพัน
โอ้ขาดขาดอยู่ สามพันบาท งัวไทยบ้านครับเออ
ตัวไหนขาย
อืม อะไรครับ ห้องหมื่นแปดครับอ่า ผมมาซื้อให้หมื่นห้าพันบาท ไทยบ้าน มีคนมาถามซื้อหลายครับโคม ไทยบ้านมาดี ขาดอยู่พอสมควร
เอาหกพันไว้
อืมให้ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เป็นหมื่นหกแล้ว
เลขเทื่อมันถือเลขดอกมัน
ซื้อเอาเลขวะนี่
ถือเอาเลข
โอ้ซื้อไปแล้วก็สิ
นี่ละอาศัยนะขาย มาบอกกันเอา
<laughs> นี่บ่
นี่
ซื้อไปแล้วก็สิซื้อเลขนี่ละ
ซื้อเลขนี่ปีใหม่
โอ้ยใหญ่ ตัวใดล่ะนี่ โอ้
หกพันแล้ว
อืมให้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาอีกพันหนึ่งล่ะ ให้หมื่นหกพี่น้อง ห้องหมื่นแปดใกล้แล้ว ใกล้สิได้กันแล้ว
ถ้าถือเลขนี่ก็สิห้วยสิให้
เออ
ขายแล้วนี่
ซื้องัวย้อนอยากได้เลข
จะได้เลข
เออว่าไงขอลา เอาซื้อซื้องัวย้อนอยากได้เลข
ตัวไหนสินะ มาก็ไปเลข ปุ๊บ สมควรแน่ เขามันครับ ของงามครับ
ได้ครับ โอ้ หมื่นตัวนี้ อ๋อไม่แล้วครับตัวนี้ตัวเก่าเลย เหลือหมื่นเมื่อหันห้องหมื่นแปดตัวนี้เหลือหมื่นเจ็ดพันห้าละ
เบิ่งเลข
น้ำนี่แหละน้ำน้ำพ่อใหญ่นี่แหละ
ห้าสามไม่นอนเลยถ่ายอยู่ ห้าสาม
เออ จับเชือกแล้ว ห้องหมื่นแปดเหลือหมื่นเจ็ดพันห้าละ
แล้วหมื่นเจ็ดพันแล้วเจ็ดพัน
โอ้เดี๋ยวหมื่นเจ็ด เพราะว่าพ่อใหญ่ให้หมื่นหกพันห้าเป็นบ่เออขาดอยู่ห้าร้อยเอง เอา เอาให้พ่อใหญ่ไปตอกซะ นั่นหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพ่อตัวใหม่มักตัวใหม่ได้นี่
เจ็ดเลขซื้อตีสับเลข
ขาดอยู่ห้าร้อยนึง เออ
นี่ก็ยังบ่ได้ขายจะมาขายว่ะ มันว่าได้ให้กันบ่ได้
อ้าวบอกเลขตัวน่ะ
ขาดอยู่ห้าร้อยครับ ใกล้แล้ว
ห้าห้าสาม
นั่นนี่เอาหาสามไปจะได้บาทเอาหกหาบ่หาสามได้บาท
ลักสอง เอาไป ซื้อผู้ซื้อขาย
มันได้กัน ขาดอยู่ห้าร้อย พ่อใหญ่ชุดสีชมพูให้หกหมื่นหกพันห้าเจ้าของงัวแถวหมื่นเจ็ดครับ หมื่นเจ็ด ขาดอยู่ห้าร้อยบาท เออเอา ได้แล้วพี่น้อง <laughs> อ่า
เอาได้จักหน่อยเถอะ
ตอกตอกตอกไม่ใช่ตอก พาเบิ่งงัวมือสองครับนี่ ผมไล่มาตั้งแต่ มือแรก ไล่มาหอดมือสอง ซื้อมา หมื่นเท่าไรจบเท่าไรพ่อใหญ่หมื่นเจ็ดโอ้ยหมื่นหกพันห้าบ่ ซื้อมาหมื่นหกพันห้าครับนี่มือสอง สังเกตงัวมือสองนี่ครับพวกหลัก นี่ใหม่ๆ
เอาไหม
เท่าไหร่มานี่ ห้องเท่าไหร่นี่
ห้องเจ็ดห้าห้องเจ็ดห้า
อืม โอ้เอาพันเดียว
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
ชื่อว่าหันหมื่นหกพันห้าครับอืม ราคาหมื่นหกพันห้า เอามาเป็นงัวมือสองได้ก็ห้องหมื่นเจ็ดพันห้าครับห้องไปพันเดียว
เจ็ดสิบห้าร้อย
แน่เจ็ดสิบห้าร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทอืม เอามาหันหมื่นหกพันห้าครับก็เอามา เป็นมือสองงัวมือสองก็เอาขึ้นมาพันหนึ่ง ถ้าเบิ่ง งัวมือสองครับ บรรยากาศ ได้ขายได้พี่น้องสิได้ขายได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อว่าเสีย เออ เอามาหันเอง พาเบิ่งมือที่สอง ออกมาก็ห้อง หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ไอ้ไอ้ เดี๋ยว มันสิปีใหม่แล้วมามาตามตามขอตกลงอะไรมา จังไดก็ต้อง ช่วงท้ายปีนะจังไดก็ต้องไปขายนะ
ห้องหมื่นเจ็ดพันห้าครับอืม งัวมือสอง ในตลาด
เฮ้บน มาแม่นี่เนี่ย
อืมว่าไม่พี่น้องห้องเอามาหันเองหมื่นหกพันห้ามาห้องหมื่นเจ็ดพันห้า น่าสนใจครับบอกให้ว่าไม่ ว่าไม่เว้ยเอา ลองมาหาบนไม่แล้วครับนี่ เอามาบ่หัน หมื่นหกพันห้า เอามาก็เอามา เป็นงัวมือสองครับ ห้องหมื่นเจ็ดพันห้าครับ ห้องไปพันเดียวเองครับพี่น้อง จะได้ขายเลยพี่น้องว่ามือสองซื้ออยู่นี่ขายอยู่นี่ครับ มาอีกรอบนึงแล้วนะ อืม งัวมือสอง มาอีกรอบนึงครับ อืมน่า เมืองที่ได้ขายป่ะครับอืม เป็นเหลี่ยมเหลี่ยมพ่อค้าจักหน่อยครับเทคนิค อืม หมื่นเจ็ดพันห้าห้อง หน้าเราให้เท่าใดพ่อใหญ่
หกห้าหก
หกห้าซ้ำทุน จบแล้วเท่าใดก็ใหญ่ขายนี่ หมื่นเท่าใดก็ได้สองร้อยนึงบ่ โอ้ยพี่น้อง นี่ ขายแล้วหนึ่งหมื่น หกพันเจ็ดร้อยบาท เอามากับหมื่นหกพันหาเนาะ แม่นบ่ โอ้ย สองร้อยก็เอาครับ เอาหลายๆตัวเอา ขายแล้วแต่กำลังเสียขึ้นรถเด้อพี่น้องนี่ หาเบิ่ง
หกพันหายซื่อหนู มันบ่ได้หรอกเดี๋ยวนี้
ห้องเท่าไหร่หน้าห้องเท่าไหร่
หมื่นสิบห้า
หมื่นสิบห้าร้อยหน้าให้เท่าไหร่ขออนุญาตทายนี่หน้าให้เท่าไหร่ก็ให้
หกพันห้า หกพันห้าร้อย บ่พอหมื่น
โอ้หกพันห้าร้อย โอ้คือขาดหลายแท้
ขายเสียวหลายเนาะ
โอ้
เอาอยู่ได้พอหกพันห้า
เออ ห้องหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยให้หกพันห้า
เจ้าก็ไล่หลายทีละ
เอาเอาหน่อยไปขึ้นรถให้มาเก็บแล้วเอา
โอ้ขาดหลายอยู่พี่น้องหันว่าส่งนี่
ขายมันตัวหมดขาย
น่าเหลือตัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ใส่
อ่าบรรยากาศการต่อรองครับมื้อนี้เบิ่งหลายๆ
พันห้า
โอ้ห้อง ห้องหมื่นสองนี่น่าให้แปดพันบาทแม่นบ่อ๋อพี่น้อง บรรยากาศการต่อรอง
ตัวดำจักบาท
หลากหลาย
ตัวดำจักบาท
อืม เจ้าของว่าห้องหมื่นสองหน้าให้แปดพันบาท
แม่ลูกมันอยู่ว่า
สำหรับตัวนี้เด้อพี่น้อง
จักบาทแม่ลูกมัน
อืมมาเบิ่งฟังนี่อีก
แม่เป็นลูกมันอยู่ ผ่านพาไปห่านตัดผมเด้ตัดคนบ่ ผู้ใดว่า
โอ้ตัวนี้วันได้กันครับไม่อีกแล้วสามไล่แล้วอะไรล่ะง่ายนี่
ไร่ละหมื่นหกพันห้าร้อย
ราคาเดียวกันเลยป่ะครับ
ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย ตัวแม่เบิดทั้งสามเลยบ่ หมื่นหกพันห้าร้อยบาท ให้บ้าน สามตัว สูงประมาณเมตรเมตรทั้งสามครับ นี่ก็แม่น หมื่นหกพันห้าร้อย ทั้งสาม ให้บ้าน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ให้บ้านสามตัว เอาใหญ่มาจากไส
ยังซึมหน่อย
ย่างชุ่มหน่อย
ครับ
ศรีสะเกษเนาะ
ครับ
พร้อมครับสวัสดีครับ แม่ค้าคนสวย น้อง เปิดตาให้เบิ่งแหน่ คิดฮอดเด้จังมาฮอดวาริน
โอ้ยขอบคุณค่ะยังคิดฮอดหนูอยู่เนาะ
ว้าย เดินทางมาบักไกลหนึ่ง ผมบ่คิดฮอดว่ามาฮอดวารินเด้นี่
โควิดหลายค่ะโควิดหลายช่วง
<laughs>
X Channel
ฮะโอ้ยคือหู ปาดเดียว
ติดตามติดตามค่ะ
ผู้ใดบอกคือหู
เอา นูดกับติดตาม
อุ้ย ผู้ใดให้ติดตามบ่ต้องติดตามดอก
ฝากกดไลค์
หยอกหยอก
กดแชร์กด subscribe ค่ะ
มาจากอำเภอใดก่อ ยิ้มยิ้มให้อ้ายนี่คิดหยังกับอ้ายบ่เนี่ย
คิดค่ะ
คิดว่าสิซื้อจักใบนะ
<laughs>
เออ
มีมีส่วนคิดค่ะเล็กๆน้อยๆแม่นค่ะ
อืม อืม
อยากขายตรงยิ้ม
เออมาพ้อคนน่ารักก็ยืนดนแหน่ อืม
แม่นค่ะบ่บ่ซื้อก็ยิ้มค่ะ
น้องมุก
ค่ะว่า
ถ้าน้องมุกเป็นทะเลเนี่ยอ้ายสิเป็นทรายเด้อ
เป็นหยังคือว่าน่ะ
เพราะว่าทรายนี่บ่เคยห่างจากทะเล
โอ้ <laughs> เด็กกับทรายคู่กัน
แม่น่าแล้วเข้าใจง่ายๆไม่รุ่นนี่เลย
<laughs> รู้รู้นะเข้าใจค่ะได้เลย
หัวหน้าแล้วหัวดีเลย
ค่ะ
ผมเบิ่งออก เข้าใจง่าย
มานานแล้วบ่พี่
หึ
มาโดนแล้วบ่
เออว่าก็ว่าโดนๆเนี่ยอ้ายคิดฮอด มาโดนเติบเลยอ้าย
ใส่แมสขออนุญาตใส่แมสด้วยค่ะโควิดหลายช่วงนี้
โอ้ใช่
<laughs>
มาจากอันไสก่อน
ฮะ
อ๋อ
เอามีหยัง
มาจากไสก่ออำเภอใดก่อ
ศรีเมืองใหม่ค่ะ
ศรีเมืองใหม่เนาะ
แม่น
โอ้ยนิ้วนิ้วนางข้างซ้ายก็ใส่แล้วว่าสิถามก็
<laughs>
บ่ถามดอก เอาเป็น
มันเจ้าของเองนี่ล่ะค่ะ
หัวเล่นเลยอีหลี
โอ้ย เอ้า เราอยากได้หยังเราก็ต้องซื้อเอา
เออ
บ่ต้องรอคนอื่นซื้อให้
อืม
แม่น
โอ้ตัวนี้ซื้อมา มาจากอำเภอใดก็ลืมกัน
ศรีเมืองใหม่ศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่เนาะเออ
จื่อน้องให้ได้แหน่ติล่ะ มาถามหลายเทื่อล่ะ ปานว่าคิดฮอดพู้นจื่อกันบ่ได้จักเทื่อ
อยู่ได้อยู่ได้
<laughs>
อยู่อยู่ในใจนี่ล่ะเออ
ในใจเสมอ
อืมน้องมุกศรีเมืองใหม่น่าฮักดีบ่ค่อยเห็นได้มามาส่วนมากมา
มา
ท้ายๆบ่
มาทุก มาทุกวันพุธกับวันอาทิตย์ก็มาตลอดอยู่แต่
บ่
คือมาประมาณ
อ้ายนึกว่าคิดว่าใกล้ๆหวยออกจั่งสิมาแหมช่วงต้นๆมาคือกันบ่
มา มาแต่อาจจะบ่เจอกัน หรืออาจพี่อาจสิกลับก่อนหนูมาสาย หรืออาจหนูอาจสิเลาะมุมอื่นอะหยังประมาณนี้
อืม
จ้ะ
คุยเอาครับพอหอมปากหอมคอผมคุยโดนบ่ได้ผมสิหวั่นไหว
<laughs>
ผมบอกเลยสเปก <laughs> หยอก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 
จ้า แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นสิน้อยใจล่ะ
เออ
มีตั้งเยอะแยะก็สัมภาษณ์เพิ่นแหน่ติล่ะ เว้านำเพิ่นแหน่คุยเพิ่นแหน่
สัมภาษณ์ทั้งหมดเลยสัมภาษณ์มาหลายคนเลยนี่
แม่นก็คุยนำเพิ่นแหน่เล็กเล็กน้อยน้อย
อืม บ่หลายคนครับเป็นสีสันเอออย่ายิ้มให้อ้ายเด้ออ้ายเอาอีหลีเลยนี่ <laughs> น้องเราน้องเราเริ่มย้านแล้ว
หนูหนู
เริ่มกลัวแล้ว
หนูรู้สึกหวั่นไหวแล้วนี่ <laughs>
อืม
แม่นก็คุย
มากมาคนนี้มาคนนี้เลยคุยโดนแน่
อัธยาศัย
อืมคุยนำดีดีอัธยาศัยดีดีบ่ยิงเลย
เว้านำเบิดซุคนล่ะค่ะ
คุยดีดีโอ้เว้านำเบิดทุกคนบ่
ผู้ใดถาม แม่น เว้านำเบิดซุคน ผู้ใดถามหนูก็เว้านำ
เออแม่ค้าเนาะธรรมดาล่ะ
ก็ธรรมดาแม่นค่ะ
อืม บ่ถามดอกกันถามคือสิบ่ได้เว้ากัน
ผัวน่ะเคยมีค่ะ
โอ้เคยมี
ผัวน่ะเคยมี
เออ
แม่น
มีเฟซมี ไลน์ อยู่บ่
มีค่ะ LINE ก็มีขอ LINE หลังไมค์ค่ะ <laughs>
อืม หลังไมค์ เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
โอ้นี่สาธารณะเลยนี่
จ้า
สุด
สองหนึ่งสี่ หกศูนย์เก้าเก้า โทรได้ค่ะ โทรสั่งเลขได้ตลอดเวลา
โอ้โทรสั่งเลขอ้าวพี่น้องพี่น้องอยากได้เลขอยู่ทางอุบลเด้อเอออยู่แถวอำเภอวารินล่ะ
<laughs> ส่งทั่วประเทศค่ะ
โอ้ส่งทั่วประเทศเนาะเออเบอร์โทรว่างั้นล่ะครับอืมซอยๆน้องพ่ออยู่ตลาดงัวใดหรือตลาดใดหม่องไหนก็ฝากอุดหนุนน้องเนี่ยน้องมุกอัธยาศัยดีคุยดีครับอืมทุกอย่างก็เป็นสีสันของช่องนะพี่น้องเป็นการแสดง
จ้า
แต่ที่บอกว่าน้องน่าฮักเนี่ยก็คือเรื่องจริงครับ
<laughs>
เป็นสเปคนะครับ ผมมักคนนี้ครับ
แม่นบ่ค่ะ
<laughs> แม่น ผมบอกเลย
<laughs> หนูเขินเลยนี่
<laughs> ผม
<laughs> เขินเลยนี่
เออ สเปค สเปค เออ
เด็กค่ะ
มาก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 
มักได้ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ให้เบิ่งเป็นสีสันของตลาดจักหน่อยครับ เป็นเหลี่ยมพ่อค้านิดๆหน่อยๆอ่า ขอบคุณที่รับชมเด้อ ขอบคุณที่ติดตามครับถ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ร่างกายแข็งแรง ลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำเดี๋ยวก่อน คลิปหน้าจะพอกันไหมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ